พ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนสมองสุบอนพี่น้อง ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องป้าบรรยากาศหนาวแห้งหลายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เที่ยงเลยพี่น้องถ้าแม่ยังพิงไพ่อยู่พี่น้อง
บ่พิงเป็นยังไงหนาวพี่น้องเอ้ยนุ่งเสื้อก็ยังบ่อุ่นโพดว่าหนาวบ่ได้ออกจากกองพื้นกองไฟ
อุ้ย เพิ่นว่าหนาวก็เรียกกระดอพี่น้อง
หนาวแฮงพี่น้อง
หนาวจนว่าหืดไปเลยพี่น้องเอ้ย สั่นน้องนัดก็ยังสั่นเลยพี่น้อง ความหนาวน่ะป้าบ่ได้ออกแต่กองไผ่พี่น้อง
หนาว มื้อนี้น่ะจักค่ำจักเพลงจังใด
โอ้ย พิงไผ่บ่ได้ออกแต่กองไผ่พี่น้องเอ้ยออกก็บ่ได้หนาวแห้ง
เที่ยงแล้วบ่
เที่ยงแล้วได้ ยังเผากองไผ่คือยามมื้อเช้านี่เนาะอุ้ยหนาวแห้ง
โอ้ย โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย นุ่งเสื้อนุ่งเสื้อก็ยังบ่อุ่นนุ่งเสื้อก็ยังบ่อุ่นนี่
ไปเบิ่งกัน
เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะคือมาบางบ่
ใส่กองไผ่นี่แหละจังอุ่นๆ ออกไปจากกองไผ่ก็บ่ได้พี่น้องหนาวแห้ง
ได้
หนาวจนสั่น ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไปเบิ่งหมากกระทันว่าสิหล่นอยู่บ่พี่น้อง ไปเบิ่งหมากกระทันเนาะว่ามีหมากกระทันหล่นอยู่บ่ลมแห้ง น้องนัดผู้จับกล้องก็จนสั่นหยอกๆพี่น้องเอ้ยความหนาว ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วแบบสั่นๆลายหูลายตาก็ขอโทษนำหลายๆ เพราะว่าผู้จับกล้องนี่ก็สั่นหยอกๆหนาวแห้งพี่น้อง โพดโพว่าลม
ไปต่อยดอกจันของทุก เพื่อนเพื่อนของกัน ดอกจันคือ อ้าว สบายดีพี่น้อง มาต่อยหมัก มาต่อยดอกอันมาต่อยหมากกระทันน้ำกันพี่น้องเอ้ย หนาวกับหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวจนปวดหัว
มาเก็บหมากกระทันน้ำน้องตาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี่เพิ่นก็มีโอกาสได้มาเข้ากล้องเนาะ แต่ละมื้อเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกไป เฮ็ดเวียกรวมห้องนอกห้องน้ำพุ่นแหละพี่น้องอยู่วัดพุ่นแหละ
พี่น้องเอ้ย โอ้ปวดหัวพี่น้องเอ้ย หนาวหลาย
ถ้าพ่อไปเฮ็ดประตูทางเข้าเฮือน อุ้ยหนาวเลยหนาวจนสั่นเด้นี่นะ อุ้ยสั่นกับกับหนาวแฮง
หนาว บางท่าน หยุดเลยนะโอ้ยมีแต่น้ำยังมาปล่อยลูกลง
เออมีแต่น้ำได้นี่นะ
เดี๋ยวเอ้ย
สบายดีพี่น้องเก็บมากระทันน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ หนาวจนสั่นพี่น้องเอ้ย หนาวแห้งโอ้โอ้ มากระทันคือบ่ค่อยมีว่าเขามาเอาวะ มันหล่นเขาจะมาเก็บก่อนนี่เนาะ
แม่ มาได้มาพี่มา
อุ้ยหนาวเด้ออันนี้
สวัสดีพี่น้องมาเก็บปากทานน้ำกันโอ้โห
เอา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  เดี๋ยวคือคือบอกว่านี่บ้านเบิดหรอบ่เนี่ยนะ
มันก็สิเบิดนั่นแหละพี่น้อง
มันกระทั่งกระติห่วงป้าเลยพี่น้องเอ้ยบดต้องล่างกินแบบบ่ล่างเลยพี่น้องแซ่บๆ
สมบ่สนัดน้องนัด
พอดีกินพี่น้อง
พี่น้องซ่องเพิ่นน่ะน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ น้องนัดน้องนัดซื่อๆพี่น้องเพิ่นตั้งซ่องเพิ่นน่ะ
แม่นบ่
เพราะว่าทุกคนเข้าไปก็สิหาซ่องน้องนัดบ่เห็นพี่น้อง มาถามสนี่ว่าซ่องน้องนัดอยู่ไสน้องนัดบ่ได้ลงคลิปบอกเพิ่นลงคุมื้อพี่น้องเลย แต่ว่ามันหักอาจสิมันคือสิบ่ทันได้เห็นพี่น้องมันยังซ่องน้อยๆอยู่
ต้องน้อยๆตั้งใหม่
เฮ้ยอย่ากินเลยๆเจ็บท้องเลยนะ
เดี๋ยวคาคอ มาสิสั่นนี่เจ้า สำลิงได้ไหมพี่น้อง สำลิงได้ไหมเลย สำลิงตกอยู่ได้เนาะ
เพราะอะไรน้องนัดกินเบิร์ดบอก เอาเดี๋ยวมากินกันได้ ต่อเลยมากินทิ้งไข่
มากินทิ้งไข่วะ พ่อแจ่วเด้อเคียว
บ่แจ่วนี่นะนะกระต่าย
แจ่วนี่แล้วทิ้งไข่ ทิ้งไข่กินหมากกะทัน
หนาว
ยังไม่มีเมนูแบบนี้เลยนะ หมากกะทันพี่น้อง น่ากินน่ากินพี่น้องเอ้ยซุกกะซุกบ่คักพอดีอำเภอ
ไป
เยี่ยมท่านแซ่และแซ่ ไปกินน้ำกันพี่น้อง
เอาซัมนี่แหละพี่น้องเขาจะกินบ่เบิดเนาะคันเอาไปลายกัน
แม่นอุ้ยน่ากินอะไร
กินกับพอดีเบิดพี่น้อง
ไปกินน้ำกันพี่น้องข้างกองไผ่พี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง จะต่อ
กินส้มหมากกะทันนำกันเด้อพี่น้องอืมแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
กินส้มหมากกะทันนำกันเด้อพี่น้อง
ข้างกองไฟพี่น้องหนาวแห้งออกจากไฟบ่ได้พี่น้อง
มันหนาวแห้งเนาะ
สำบายดีพี่น้องเอ้ยหากบอกกินดอกหมากกะทันนะ
ถ้าแม่กินไฟ
กินหมา หนาวแห้งหลายบ่ได้อยากสุกดอกเฒ่าแล้วไม่อยากกินกินหมาก
ฝีมือไปนำพี่น้อง
หนาวพี่น้อง
เพิ่นกินหมากแล้วบอก
อยากแล้วหนาว พี่น้องเอ้ย
เป็นแนวใดพี่น้อง
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
น้องเหตุการณ์บ่ปกติ <laughs> ลมแห้งพี่น้องเอ้ย อุ้ยทั้งหนาวทั้งลมเนาะ เป็นคนบ่แน่นี่บ่
โอ้ ลมแห้ง หนาวก็หนาว ก็เลยมื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องนั่งเผากองไฟอยู่เบิดมื้อ อยากกินส้มก็เลยไปตอบท่านมากินส้มพี่น้อง
แม่นพี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้นั่งเผากองไฟ
กินกับน้องนัดสองคน
เอาแห้งพี่น้องมันน้องแซ่บมาเจ้าพี่น้อง
โอ้ หนาว
มันก็ได้กินแต่หมากพวกหมาก
หนาวบะไม่ได้
แม่
กินส้มเด้อพี่น้องเอ้ยกินส้มหมากกะทัน กินส้มหมากพุทรา
เดี๋ยวแค่ยาวเป็นผู้ใจเด้
เอามานั้นว่า
หนาวไปได้บ่หนาวไปได้
เอาเลยหนาวแห้งจนออกจากกองไฟบ่ได้ ความเย็น ห้อง
หนาว เป็นในนี่กับบ้านกันที ไปทางไหนได้
แม่
สมัครเกลือ
หนาวกระดักกระดอกพี่น้องเอ้ยท่อนเสือกระจองโต สามโตพอแล้วนี่น่ะนี่หากบ่มีหมักติ่งพี่น้องเอ้ย
สำลมสิอู้นะ สำลมสิพาดพี่น้องบ่อุ่นคือเก่าเลยเนาะหมักติ่งเสือก็บ่มี
แม่น ขอเสือแขนยาวเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยเสือกันหนาวเนี่ยเด้อ ขอเสือกันหนาวจักโตเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่ายายจืดวะ
ไอ้กะคันมีกำลังมกกำลังใจกับผากมันบ่าวบอยก็ได้เด้อ
เอาไม่ยายจืดเนาะ
ขอเสือนุ่งแน่ หนาวอยู่แล้ว ให้สิไปซื้อกับบ่มีเงิน จักสิไปหาหยัง อยู่ซื่อๆปลูกแต่ผักกับหมักพริกก็ยังบ่ได้ใหญ่ยังบ่ได้พอไปขาย
มันไม่ได้เป็นหอนหมา
ยังบ่ได้ไปฮอดดอก
อันนี้ก็พอดีกินได้เนาะ
แม่น
พอดีผสมได้พอดีกินเนาะ
เสียงหืดหนาวบ่น่ะ มือกล้องพี่น้องได้ยินแต่เสียง หนาวแฮง
หนาวหรือว่าอยากกินบักท่านน้ำพี่น้องมือกล่องเฮา
หนาวหนาว
สิจงไว้ให้ดอกมือกล้อง
มือกล้องก็เว้าบ่เป็นพี่น้อง
มือกล้องกึกเนาะ
เราเรากึกพี่น้องเอ้ย เพิ่นกึกเว้าบ่เป็น
มือกล้องกับเป็นข้าวจ้างแล้ว
นี่หน่อยสิว่าสนี่กับน้องนัดน่ะคือบ่จงไว้ให้มือกล้องกินน้ำแหน่พี่น้อง
ร้าน
จงไว้อยู่เด้อ
บ่ได้กินเบิดดอก ลมพัดแห้งพี่น้อง มีคนมาเก็บก่อนเฮาก็เลยได้สั่นเอามื้อนี้
โอ้เราจะทางเขาบ่เชื่อแล้วเนาะ
เสียงหัว แม่แม่ใส่เลขรถเสียงหัวลูกก็ตึกไปเลยเมื่อกี้
จังหน้าที่นะครับ
มื้อนี้น้องนัดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ
บายสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง